สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่าเรื่องต้นไม้บาย Kru Ben นะคะ วันนี้มีไม้ประดับรับประทานได้ลูกสวยๆ มานำเสนอเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเนาะสีสันสดใสมากเลยใช่ไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ พีนัทบัตเตอร์นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเนยถั่ว เขาจะมีสามสีเลยนะคะทุกคน ลูกเขาเนี่ยลูกอ่อนจะมีสีเขียวค่ะ ลูกแก่จะมีสีส้ม ส่วนลูกสุกจะมีสีแดงนะคะ สีสันสดใสสะดุดตามากเลยนะคะ ผลสุกนิยมนำมารับประทานนะคะ ส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ อร่อยมากๆนะคะ รสชาติหวานมันมีกลิ่นหอม เคี้ยวหนึบๆคล้ายเนยถั่วนะคะ พีนัทบัตเตอร์เป็นไม้ประดับที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาเหนือในแถบประเทศโคลัมเบีย เอกวาดอร์ เวเนซุเอลา บราซิล เปรู เป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ มีขนาดไม่ใหญ่มาก สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร มีลักษณะแผ่เป็นกิ่งก้าน จะออกดอกช่อสีเหลืองตามซอกใบนะคะ ช่อดอกเขาจะมีขนาดกระทัดรัดนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ มีดอกกระเทยเป็นจำนวนมากเลย ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ดอกกระเทยคือยังไงเนาะ แต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะ สำหรับดอกกระเทยเนี่ย ภาษาวิชาการจะเรียกว่า ดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ซึ่งดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยจะมีความพิเศษคือจะมีเกสรเพศเมียและเกสรเพศผู้อยู่ภายในดอกเดียวกันค่ะ ซึ่งอยู่จัดอยู่ในจำพวกเดียวกันกับดอกมะเขือและดอกชบานะคะ ส่วนผลของ พีนัทบัตเตอร์ เนี่ยจะออกเกือบตลอดทั้งปีเลยนะคะ ลักษณะผลของเขาผิวจะบางมากนะคะ อาจจะเมื่อแก่แล้วผิวเขาจะนุ่มๆค่ะ ผลอ่อนจะมีสีเขียวนะคะ เหมือนที่เล่าไปแล้ว ผลแก่ก็จะมีสีส้ม ส่วนผลสุกจะมีสีแดงนะคะ รสชาติตอนที่เขายังไม่สุกนะคะ ก็คือลูกดิบเนี่ยจะออกมันๆจืดๆ เมื่อสุกแล้ว โอ้โห รสชาตินะคะ หวานมันมีกลิ่นหอม ชวนให้รับประทาน สรุปว่าผลเขาอร่อยมากนะคะ พีนัทบัตเตอร์เนี่ย นอกจากจะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์เยอะ แล้วยังเป็นไม้ประดับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของ พีนัทบัตเตอร์ นะคะ พีนัทบัตเตอร์ เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีแคโรทีนอยด์สูงมากเลย เขาจะมีลูกสีแดงสีส้มใช่ไหม จะมีแคโรทีนอยด์สูง ซึ่งสรรพคุณของแคโรทีนอยด์เนี่ยนะคะ ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงของการเป็นเนื้องอกบางชนิดนะคะ นอกจากนี้ยังลดการเสื่อมของลูกตาในผู้สูงวัยอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีไลโคปีนค่ะทุกคน ซึ่งไลโคปีนเนี่ยจะมีในมะเขือเทศใช่ไหม เขาจะมีปริมาณไลโคปีนนี่ใกล้เคียงกับมะเขือเทศนะคะ ดังนั้นเนาะ พีนัทบัตเตอร์เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสดูอ่อนวัย ไม่ทำให้ผิวหมองคล้ำนะคะ ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นสาวๆนะคะ ควรจะมีปลูกไว้ติดบ้านนะคะทุกคน ส่วนการขยายพันธุ์เนาะ ก็ได้ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่งนะคะ สำหรับลูกต้นที่เพื่อนๆเห็นนะนะคะ จะได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ การเพาะเมล็ดเนี่ย เขาจะออกผลเมื่ออายุ สองถึงสาม ปีค่ะ